สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องมิ้นนะคะ วันนี้น้องมิ้นจะมารีวิวนะคะ การปล่อยรถนะคะ อยู่กับพ่อถวันด้วยนะคะ พ่อถวันบอกว่าออกรถกับเราอ่ะไปหลายคันแล้วนะคะ แล้วก็คราวนี้น้องมิ้นอยากถามว่าพ่อรู้จักมารวยได้ยังไงคะ
โอ้ รู้จักมานานแล้วครับ <chuckles> ใช้บริการกันมาตลอดอะ <chuckles>
อ๋อใช้บริการกันมาตลอดที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
โอ้ บริการดีครับ สุดยอดเลยครับ <chuckles>
สุดยอดเลยเนาะวันนี้นะคะ พ่อถวันนะคะ บอกเลยว่ามาออกรถกับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะพ่อเนาะมาออกกับเรานะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะ พ่อก็จะได้โปรโมชั่นนะคะ ก็คือขับฟรี สี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็ขับฟรีปลอดดอกเบี้ย สามร้อยหกสิบห้า วัน พร้อมแถมประกันประเภทหนึ่งให้หนึ่งปีด้วยนะคะภาษีพรบด้วยนะคะอ่าถ้าเป็นคันหน้าพ่อจะมาออกที่นี่อีกไหมคะพ่อ
ใช่ครับ โอ้ มาแน่นอนครับ <chuckles>
มาแน่นอนนะคะ ก็น้องมิ้นก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ไว้ใจและดูแลให้มารวยของเราได้ดูแลนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องมิ้นก็ขอจบคลิปรีวิวนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าการันตีจากเสียงลูกค้าของเรานะคะ เราทำได้จริงนะคะ ออกได้จริงนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่
จ้ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ